โอ้โห สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม X Camby อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว Rage Longinus นั่นเองนะครับผมเป็น Longinus ร่าง Super King นะครับผมโอเค ซึ่งคนใช้ก็จะเป็นลุยเหมือนเดิมนะครับผมเท่มากเลย type ของเขาก็จะเป็น type Attack นะครับผมของแท้ของดีต้องมีตาทาคาราโทมิเท่านั้นนะครับผมโอเคไปดู combo กันเลย ในส่วนของ combo ที่เขาให้มามันก็จะมีอยู่สี่ชิ้นด้วยกันนะครับผมเป็นชิ้นแรกเป็นชิปนะครับชิป Longinus นะครับนี่ สวยงามมากเลย ต่อไปก็จะเป็น Raise Blade นะครับจะจะเรียกว่า base หรือ layer ก็ได้นะครับผม ในส่วนของจุดปะทะของเขาก็จะเป็นเหล็กสองอันนะครับ จุดปะทะตรงนี้จะหนักกว่าตรงอื่นนะครับผม ส่วนพลาสติกจะไม่ค่อยหนัก จะมาหนักตรงนี้นะครับ ตีแรงมาก ตัวนี้ตีหนักมากนะครับ โอเค ในส่วนของ แซด ซี เนี่ย มันก็จะเป็น แซด ซี ทรี เอ หรือ ทรี Attack นะครับ ทรี เอ นี่ไม่ใช่ชื่อค่ายของเล่นนะ <laughs> ว่าไปนั่น ทรี เอ หรือ ทรี Attack เนี่ย มันก็จะมีส่วนของตรงนี้ที่เป็นเหล็กงอกออกมาครับ งอกออกมาเพื่อเอาไว้ใช้อ่ากับ layer Raise นะครับทำให้จุดโจมตีเนี่ยมันกว้างขึ้นแล้วก็หนักขึ้นนะครับ อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับอ่า แซด ซี นี้ใส่ได้กับเฉพาะตัวที่หมุนซ้ายเท่านั้นนะครับ ใส่กับเบสหมุนขวาไม่ได้นะครับ ในส่วนของ driver ก็จะเป็น driver อ่า Destroy Dash นะครับ นี่สีฟ้าสวยงามคนเดียวทีเดียว Destroy Dash อ่า Driver Dash เนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการทำให้ล็อกมันแข็งขึ้นนะครับอ่า Destroy Driver อันนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการพยุงเบให้ตายยากขึ้นนะครับอ่าเวลาเบจะโค้งแล้วเราจะหยุดหมุนเนี่ยไอ้ตัวหมุนหมุนเนี่ยจะช่วยพยุงให้เบเนี่ยมันขึ้นมานะครับ ขึ้นมาหมุนได้ต่ออีกครั้งหนึ่งครับเป็นการต่อชีวิตให้เบอีกชีวิตหนึ่งนะครับผมตายยากมาก driver นี้ เรามาประกอบตัวนี้กันเลยนะครับผม ก็ในส่วนของการประกอบ beyblade ตัวนี้ครับมันจะต่างกับตัวหมุนขวานะครับ ตัวหมุนขวาเนี่ยการใส่ชิปเนี่ยมันต้องใส่ทางด้านนี้ถูกไหมแต่ตัวตัวหมุนซ้ายต้องใส่ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็หมุนทางนี้ จะต่างกันนิดนึงนะครับ แต่ถ้าซื้อมาเล่นเองก็จะเห็นความต่างได้อยู่นะครับ ดูในคลิปอาจจะไม่ค่อยเห็นความต่างนะครับผม แล้วก็เอา แซด ซี นะใส่ไปนะครับ นี่เห็นไหมมันจะประทาบกันประทาบอีกแล้ว ผมหาคำอื่นใช้ไม่เป็นอ่ะ <laughs> เรียกว่าประทาบแพ้แล้วกันนี่จะโจมตีจะหนักขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ Driver Dash นี่จะเห็นสังเกตได้ว่าล็อกของ แซด ซี อันนี้เนี่ยจะมีแค่สองล็อกนะครับ ให้ดูนะ ดูนะดูนะ หนึ่งสองแตกแล้วแตกแล้วนะครับผมโอเคใส่ dash ไว้ดีกว่านะครับ ไม่ใส่ dash นี่ burst แน่นอน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปลองกันที่สนามกันเลยนะครับผมเจอกันโอเคครับก็มาถึงสนามที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาลองกับสามตัวนี้นะครับฟาฟเนียและนันล็อกแล้วก็วอลคิลี่นะครับ combo original หมดเลย โอ้โห โอ้ finish อย่างเดียวเลยอะตีโคตรหนักอะบอกแล้วตัวนี้มันตีหนักจริง ชนะสามตาติดเลยไม่มีแพ้เลยนะฮะโอเคต่อไปก็จะมาลองกับแรดอันล็อกดูมั่งแรดอันล็อกโอเค โอ้โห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 ตีหนักจริงๆเลยลองกินุสเนี่ยผมโคตรชอบเลยเว้ย โอเคนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหแล้วคือแรดอันล็อกเบิร์ด แรดอันล็อกเบิร์ด แซดซีนี่หลุดเลย แซดซีหลุดออกจากตัวเลยดูดิ ปกติแซดซีล็อกล็อกกับตัวนี้มันแข็งมากเลยนะ ลองดูตีครั้งเดียวหลุดออกเลยอะ โคตรเก่ง อุ้ย เบิร์ดกระจุยกระจายเลยดูดิ กระจุยกระจาย โคตรแกร่งจริงตัวนี้ใครเริ่มเล่น beyblade เนี่ยแนะนำไปซื้อตัวนี้เลยนะเออเก่งจริงอะไรจริงตัวนี้ ตัวต่อไปคู่ปรับตลอดกาลฟัฟเนียกับลองกินุสแต่เป็นฟัฟเนียร่าง จี ที นะปีศาจฟัฟเนียโอเคเจอกัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่ธรรมดา เบิร์ดฟัฟเนียได้ โอเคเก่งอยู่เก่งอยู่ลองกินุสร่างนี้แม่งโคตรเก่งอะ เก่งกว่าร่าง จี ที อีกนะ ทำเป็นเล่นไป เบิร์ดยับเยินเลยว่ะ เก่งจริงตัวนี้แม่งเก่งโคตรๆลองกินุสเนี่ยถ้ามูดีๆก็เก่งเหมือนกันนะเก่งมากด้วยคอมโบ original นี่ก็ดีอยู่แล้วนะ โอเคครับสำหรับ Longinus ตัวนี้ถือว่าเก่งไหมก็เก่งอยู่นะอ่าถ้าโมใส่ driver ดีๆเนี่ยตัวนี้มันโคตรเก่งเลยนะเอาจริงอะแต่ถ้าไม่โมตัวนี้ก็เก่งอยู่แล้วนะแต่โมหน่อยก็ดีนะฮะเพื่อความเป็น meta ของคุณเอง <laughs> โอเคอ่า driver นี้ก็ดีอยู่แล้วอ่า driver นี้ดีมาก อ่าบอกแล้วว่าตัวตรงตัวนี้มันตีหนักจริงๆมันตีหนักมันมันไม่ได้ตีแรงนะมันตีหนักนะมันเป็นเหล็กอ่ะอ่าซ้ายด้วยตีโคตรหนัก แถมใส่แดดแดดในตัวนี้โคตรแข็งเลย อ่าถ้าผมให้เลือกว่าตัวนี้กับวอลคิลี่ตัวไหนดีกว่าผมคิดว่า Longinus ดีกว่าเว้ยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นไอ้ข้างๆเนี่ยมันเป็นเหล็กทำให้มันตีหนักนะครับ แถมยังอยู่นานด้วยแต่วอลคิลี่มันเป็นยาง มันเน้นดีดมากกว่าตีนะฮะ เน้นดีดตีแรงมากกว่านะฮะตัวนี้เน้นตีหนักมากกว่านะครับตีหนักอยู่นาน อ่าแล้วแต่คนชอบนะแต่ผมชอบ Longinus มากกว่านะมันตีหนักอยู่นานดีโอเค วอลคิลี่นี่ก็ดีวอลคิลี่นี่ก็ดีนะฮะตีตีแรงด้วยนะครับวอลคิลี่ โอเคอาจจะไม่ตีแรงเท่าตัวนี้ตัวนี้ตีแรงกว่าอยู่นานกว่านะครับโอเค โอเคครับสำหรับใครอยากได้นะก็ไปซื้อกันได้ที่ เค ซี Toy เว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย อยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกเนี่ยคอมเมนต์มาได้นะครับผมจะหามารีวิวให้นะครับโอเคเจอกันบ๊ายบาย